เรื่องปุ๋ยคนละครึ่ง มาดูเรื่องปุ๋ยเรื่องปุ๋ยดีกว่าอันนี้นโยบายรัฐบาลชุดนี้แต่ละชุดที่ออกมาเนี่ยโอ้โหเธอเอ้ยอืม คือวันนี้เนี่ยสสสงขลารองโฆษกประชาธิปัตย์คุณศักดิ์สิทธิ์ขาวทองบอกว่าก็พรรคประชาธิปัตย์มีความกังวลใจ มีความกังวลใจเรื่องจะเรื่องรัฐบาลจะยกเลิกโครงการเงินช่วยเหลือเกษตรกรไร่ละ หนึ่งพัน บาท
ครับ
นะซึ่งริเริ่มในสมัยดรเฉลิมชัยศรีอ่อนตอนนั้นเป็นรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรนะนะคะแล้วเอาเงินตรงนี้ไปทำปุ๋ยคนละครึ่ง มองว่าไอ้ปุ๋ยคนละครึ่งเนี่ยมันคล้ายกับจำนำข้าวในสมัยยิ่งลักษณ์เลยเนื่องจากเป็นการดำเนินการผ่านคนกลางที่เป็นผู้ผลิตปุ๋ยผู้ค้าปุ๋ยทำให้มีความเป็นไปได้สูงที่จะเกิดโอกาสทุจริตบกพร่องผิดพลาดในการใช้งบประมาณได้ขณะที่โครงการประกันรายได้เกษตรกรของรัฐบาลชุดที่แล้วที่บริหารจัดการโดยกระทรวงพาณิชย์และเกษตรและช่วยเหลือเกษตรกรไร่ละพันเนี่ยมันโอนสดเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรงมันไม่มีการทุจริตเลย จากการไปรับฟังเสียงพี่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่เห็นว่าหากพวกเขาได้รับเงินผ่านบัญชีจะทำให้สามารถเลือกปุ๋ยตามสูตรที่ต้องการได้ เออถ้าได้รับเงินเนี่ยเขาอยากได้ปุ๋ยแบบไหนเขาซื้อปุ๋ยแบบนั้น
ก็ไปซื้อเองอ่าใช่
จะเห็นได้ว่าเกษตรกรไทยเนี่ยพัฒนาไปมากแล้ว
ครับ
มีความรู้ดีแล้วว่าพืชที่ตัวเองปลูกจะใช้สูตรไหนมีแอปพลิเคชันด้วยคำนวณพื้นที่ปลูกได้ด้วยบอกชนิดและอัตราส่วนของปุ๋ยที่จำเป็นต้องใช้ได้ด้วยเพื่อจะทำให้ผลผลิตมีคุณภาพและมีประสิทธิภาพสูงสุดด้วยแหละดังนั้นรัฐบาลต้องทบทวนเรื่องปุ๋ยคนละครึ่งอย่างรอบด้านและไม่ควรยกเลิกโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวหรือโครงการไร่ละ หนึ่งพัน บาทเพราะเป็นโครงการที่สร้างความยั่งยืนของการพัฒนากลุ่มผู้ปลูกข้าวที่เป็นการลดต้นทุนและสำคัญเรื่องการจ่ายเงินตรงคือเขาบอกว่าประชาธิปัตย์เนี่ยสรุปไปจ่ายเงินตรงดีกว่าเหมือนเดิมดีกว่าเขามีตังในกระเป๋าถ้าเขาจะไปซื้อปุ๋ยเขาจะไปซื้อปุ๋ยของเขาเองเขารู้ว่าเขาจะซื้อสูตรอะไรแต่ถ้าปุ๋ยคนละครึ่งเนี่ยมันจะมาเป็นสูตรเดียวกันหรือเปล่า
อืม ครับ ใช่ ใช่อืม
มันต้องเป็นสูตรเดียวกันดิเพราะมันต้องมายกขโยงไงใช่ไหม
อืม
ก็เลยประชาธิปัตย์นั้นไม่เอาปุ๋ยคนละครึ่ง
ครับ
นะคะ แล้วก็มันก็เกิดเรื่องขึ้นมาในที่ประชุม
พรรคร่วมรัฐบาลหลายหลายหลายพรรคก็พูดอย่างนั้นเหมือนกันนะฮะ
ค้านเรื่องปุ๋ยคนละครึ่งค่ะเพราะว่าอย่าลืมนะว่าฐานคะแนนเสียงของพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย
ครับ ฮะ
คนต่างจังหวัดชาวไร่ชาวนาเกษตรกรถูกไหมฮะแล้วเขาก็ต้องไปบอกกับสสสิว่าเราไม่เอาปุ๋ยคนละครึ่งนะ นะวันนี้เนี่ยมีการประชุมนะคะเขาก็พูดกันถึงเรื่องความเดือดร้อนในพื้นที่กรวีปริศนานันทกุลอ่างทองภูมิใจไทยพูดถึงปัญหาความเดือดร้อนเรื่องแมลงหวี่ขาวที่ระบาดหนักในเจ็ดอำเภอของอ่างทองแล้วก็ ฉีดยาฆ่าแมลงไปสองสามรอบยังแก้ไม่ได้ภาระต้นทุนปุ๋ยยาเอ่ยมันโกปัญหาเยอะมากเลยก็ฝากกระทรวงเกษตรไปดูแลด้วย กรวียังพูดถึงเรื่องปุ๋ยคนละครึ่ง บอกนี่เป็นโครงการหลักของรัฐบาลใช่ไหม มันลดต้นทุนการผลิตให้ชาวนาที่จะช่วยเหลือค่าปุ๋ยไร่ละไม่เกินห้าร้อยบาทสูงสุดไร่ละไม่เกินพันบาทสูงสุดยี่สิบไร่เป็นเงิน อ๋ออ๋อปุ๋ยคนละครึ่งกรวีว่าปุ๋ยคนละครึ่งเนี่ยเป็นโครงการหลักของรัฐบาลที่จะลดต้นทุนการผลิตให้กับชาวนาที่จะช่วยเหลือค่าปุ๋ยไร่ละไม่เกินห้าร้อยบาทสูงสุดยี่สิบไร่เป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาท
ถูกต้องครับ
มันมีปัญหามากมายหายไปหมื่นนะเว้ยทั้งการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันสูตรปุ๋ยที่ไม่ตรงใจชาวนาร้านค้าที่ร่วมโครงการเอ่ยที่สำคัญเงินที่พี่น้องเกษตรกรจะนำไปซื้อปุ๋ยต้องสำรองจ่ายก่อนครึ่งหนึ่ง พี่น้องชาวนาฝากว่ารัฐบาลทบทวนได้ไหมถ้าเป็นไปได้พี่น้องเกษตรกรอยากได้ความช่วยเหลือไร่ละพันเหมือนเดิมได้ไหมเอาปุ๋ยคนละครึ่งคืนไปเอาไร่ละพันกลับมา
อ่า
เออเอาปุ๋ยคนละครึ่งคืนไปเอาไร่ละพันกลับมา
คือไป อ่า ครับ
ทางด้านของร้อยเอ็ดเพื่อไทยฉลามขามช่วงบอกถ้ารัฐบาลจริงใจต่อเกษตรกรขอยกเลิกโครงการปุ๋ยคนละครึ่งได้ไหมเอาโครงการเยียวยาชาวนาไร่ละพันไว้คงเดิมได้ไหม ถัดไปอีกขึ้นไปอีกกาฬสินธุ์เพื่อไทยธินพลศรีทเรศบอกยืนยันเลยว่าชาวนาในจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นกังวลเรื่องปุ๋ยคนละครึ่งมากบอกรัฐบาลตอบโจทย์ชาวนาไม่ได้เลยถ้าชาวนาไม่มีเงินสมทบเติมเพื่อซื้อปุ๋ยจะทำอย่างไรตามปกติถ้าชาวนาไม่มีเงินก็จะไปเชื่อปุ๋ยมาก่อนหรือไม่ก็เอาปุ๋ยจากกองทุนหมู่บ้านมาใช้เมื่อขายผลผลิตได้แล้วเอาเงินไปใช้หนี้แต่โครงการนี้ กลับเอาเงินไปสมทบไว้ก่อนนี่คือข้อกังวลของชาวนาซ้ำร้ายกว่านั้นธินพลบอกว่าได้ยินมาว่าหากมีโครงการปุ๋ยคนละครึ่งแล้วจะไม่มีโครงการไร่ละพันชาวนาก็ทุกข์ใจรัฐบาลก็ยืนยันทุกวันว่าจะเอาปุ๋ยคนละครึ่งชาวบ้านชาวบ้านเนี่ยร้องเรียนอยากได้โครงการไร่ละพันมันตอบโจทย์ชาวนามากกว่ารัฐมนตรีเกษตรจะว่าอย่างไรลุกขึ้นพลึบพลับเลยปรปรากฏการณ์พรรคร่วมรัฐบาลลุกขึ้นต่อต้านโครงการปุ๋ยคนละครึ่งของพลังประชารัฐ
ธรรมนัสอ่า
ธรรมนัส
รัฐมนตรีเกษตรนะฮะ
เลขาพลังประชารัฐ
อืม
เดี๋ยวฉันจะไปบ้านบ้านในป่าดีกว่า
อืมครับ
ถามคนบ้านในป่าว่าลุงใช้ปุ๋ยอะไรสูตรอะไร ลุงถึงเร่งโตให้ธรรมนัสได้ขนาดนี้
<laughs>
สูตรเร่งโตบุรีรัมย์ภูมิใจไทยสนองเทพอักษรณรงค์บอกว่าเราก็ได้รับการร้องเรียนจากชาวนาเหมือนกันเรื่องปุ๋ยคนละครึ่งเพราะว่าแทนที่จะมาช่วยเหลือชาวนาเป็นการซ้ำเติมประชาชนต้องไปกู้เงินล่วงหน้ามาเพื่อสมทบกับปุ๋ยก่อนแล้วก็ไม่แน่ใจว่าปุ๋ยมีคุณภาพไหมถูกต้องตามอย่างที่เราต้องการไหมเราไม่สามารถเอาเงินเหล่านี้ไปช่วยลดปัจจัยการผลิตอื่นๆได้เลยมันไม่เหมือนโครงโครงการไร่ละพันไม่เกินยี่สิบไร่
ครับ
เกษตรกรได้เงินสดสดเงินสดสด เข้าบัญชีเลยไม่ต้องมีหนี้สินเอาเงินไปใช้ลดต้นทุนการผลิตเลยทั้งค่าเก็บเกี่ยวเอ่ยคือไม่จำเป็นต้องซื้อปุ๋ยอ่ะพันเนื้อไปทำอะไรก็ได้
ครับ
ไปจ่ายค่าเก็บเกี่ยวค่าไถค่าหวานค่าปุ๋ยทำได้ทุกอย่างเลยรัฐบาลต้องครบทบทวนโครงการนี้รัฐมนตรีเกษตรต้องทบทวนนะพลังประชารัฐอ่าส่วนวินัยภัทรประสิทธิ์พิจิตรจากภูมิใจไทยซ้ำเข้าไปอีกดาบหนึ่ง บอกว่าเมื่อ สิบสี่ กคที่ผ่านมาพี่น้องเกษตรกรที่พิจิตรจำได้ไหมวังทรายพูน
อ่าใช่ครับ
ทำหนังสือเลยไม่เห็นด้วยกับปุ๋ยคนละครึ่งอยากได้แบบเดิมจึงอยากฝากไปถึงครม.ให้รับทราบด้วยเสียงของชาวนาดังถึงสภาแล้วค่ะพี่น้อง ทุกพรรคเลยมานี่ประชาธิปัตย์มาภูมิใจไทยมาเอ่อประชาธิภูมิใจไทยมาประชาธิปัตย์มา
ภูมิอ่า
สองพรรค
ครับ
<laughs> สองพรรค
เพื่อไทยด้วยไหม
เออเพื่อไทยเพื่อไทยเออ
ดูเหมือนเพื่อไทยก็ยังอ่าเพื่อไทยก็มีแม้แต่เพื่อไทยก็ยังออกมาเองเลยนะอ่าใช่ไหมครับ
เพื่อไทยก็มี ใช่เพื่อไทยเพื่อไทยด้วยกัน
อ่า
เพื่อไทยต้องออกดิเพราะธรรมนัสเป็นพลังประชาพลังประชารัฐ
ครับ ใช่ก็คุณธรรมนัสก็กลายเป็นตำบลกระสุนตกไป
พลังประชารัฐที่กำลังจะไปอยู่เพื่อไทย
<laughs> อ่า
เอ อเออลุงรู้หรือเปล่า
นะ ครับ
ลุงรู้หรือเปล่า
จะไปเขาเหรอมีท่าทีเหรอ
เออ
อ่า
แล้วลุงรู้ไหมอะว่าในกระทรวงเกษตรเกิดอะไรขึ้นน่ะลุงรู้หรือเปล่า
อืม ครับ
ว่ามันเจ็บปวดรวดร้าวและทรมาน
อันนี้ถูก
ได้ลุงไปถามลุงไปถามข้าราชการกระทรวงเกษตรของลุงได้เลยปะ ลุงเรียกข้าราชการคนหนึ่งลุงไม่ลุงไม่ลุงไม่ต้องสนใจเลยนะลุงหลับตานะลุงเอาลูกดอกปลาหันหลังอ่ะปาก เจอคนไหนลุงเรียกมาถามเลยกระทรวงเกษตรเป็นไงบ้างลุงจะรู้ว่าเขาเป็นไง และเขานั้นคิดอย่างไรลุงรู้หรือเปล่า ว่าเราเจ็บปวดรวดร้าวและทรมาน เมื่อธรรมนัสเข้ามานะแน่นอนมากบอกแน่นอนมากพี่ปอเดี๋ยวต้องร้องเพลง <laughs> เอ้ยไม่ได้หรอกของแบบนี้
อ่า